อย่าเล่นเก่งเกินนะกูไม่มีอะไรทำใครเก่งเกินกูจะออกเกมให้ด้วยอารมณ์ไม่ดีแล้วเก่งพอประมาณได้ปะตอนเนี้ย พอไปเลยพอแล้วมึงเก่งแล้วพออย่ายิงเหลือไว้กูเหลือไว้กูดีไปไหนแล้ววะโอ้โหแม่งวิ่งกลับแล้ววะ พอแล้วพอแล้ว คิกซี่ก็เก่งอ่ะคิกซี่ไปตายก่อนรอบนึงปะเดินตรงไปตายก่อนให้เกมมันตึงหน่อยปะ พี่ต้องการ MVP เพื่อเป็นสิริมงคลแก่ stream พี่ตายไปเลยเออดีเออโดนลุมเออดีครับ คิกซี่เธอไม่ได้ออกตัดเลือดใช่ป่ะแต่ฝั่งตรงข้ามก็ไม่ได้มีตัวตัดเลือดหรอกแต่ว่าเธอไม่ออกตัดเลือดมันเป็น item กันโดนด่ามึงเดินตรงกลางเข้าไปตายอีกทีไป ตายไปเถอะเออปล่อยมันตายไปเดี๋ยวเกมไม่ตึงไปเฮ้ยไว้เล่นเลือดเหลือน้อยอ่ะไปตายให้มันจบๆไปไม่ต้อง warp กลับบ้านไป อ้าว Ability อ้าวอ้าวอ้าว อ้าว Stand my love อ้าว หยิบซิลมาทำเหี้ยอะไรวะ สวัสดีครับ สวัสดีน้องหงด้วยครับ แบทแมน กูได้ปะล่ะ เออ มาไม่ต้องรับขนาดนั้นมา แบทแมนอยู่ไหนบนแล้วเปล่าระวังนะ ไม่ได้ตั้งใจเล่นนะตอนนี้บอกเลย เดินตัดไประวังคิกซี่อ้อมไปนิดนึงแบทแมนหาย ไอซาต้าสี่แล้วป่ะ ระวังระวัง แป๊บนึงจะมีอันติแล้ว โอเคไม่มีอะไรเอ้ยใจเย็นใจเย็น เก็บเลยแล้วกัน กูวันนั้นกูเกลียดตัวอะไรนอกจากแรดนะกูบอกว่าตัวอะไรนะ เล่นแล้วกูจะแบนอะแรดแล้วก็ตัวอะไรวะ
An enemy has been defeated.
<coughs> ตัวอะไรนะตัวอะไรนะ ตัวอะไรวะตัวอะไรวะกูลืมตัวเฮียอะไรวะ ตัวอะไรวะที่กูเกลียดวันนั้นอะ ไอเชี่ยตัวอะไรวะ ขอบคุณครับคุณกำลังพิมพ์25ดาว
An ally has been defeated.
โอเค แบทแมนอยู่ในระวังนะโอเค
Ally has been defeated.
โอเค
Enemy double kill.
โอเคไม่เป็นไรไม่เป็นไร ไม่เป็นไรผมยังเดินเกมไม่ดีข้างบนตายปกติ ผมเดินเกมแบบยังเอ๋ออยู่แป๊บนึง เดี๋ยวกูไปฆ่าแบทแมนแป๊บนึง ตายโอเคสวย
Has been defeated.
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
ข้างบนดูแลตัวเองไปก่อน นาตาย่าเหรอไม่ใช่ ลิเลน่าเหรอ อาจจะใช่นะแต่ว่าคุ้นๆว่า ตอนนี้ผมขอมวยก่อนนะครับเดี๋ยวให้เล่นอารมณ์ดีให้เล่นอยู่แล้วไม่ได้อคติกับมวยขนาดนั้นอารมณ์ดีให้เล่นแต่อย่าเปิดมาเกมแรก ระวังเอ้ยบนถอยบนถอยเฮ้ยถอยกูยาวแบทแมน
แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว super creep กำลังถูกส่งออกไป
You have defeated an enemy.
ป้อมเลน มังกรของเราถูกโจมตี
An enemy has been defeated.
มึงยังสู้กูอีกเหรอไอสัตว์ แบทแมนจะมาแล้ว แป๊บนึงขอฟาร์มกูโง่ไม่เล่นไม่ค่อยได้เล่นซิลไอ้เหี้ย <coughs> ว้ายแม่ง ทำไมแอดวีไม่ใช้ iPad เล่นคะ มันจอกว้างครับผมมันใหญ่เกินไปครับผมมันจอกว้างมันปวดนิ้วครับพี่เล่นวันละ5 ชั่วโมงนะพี่แหกเหมือนเราอะโดนจะนานอะเรากางขานานอะมันปวดขาเข้าใจไหมคือ iPhone SE อะมันเล็ก เราสามารถแบบใช้การกระตุกของนิ้วในการตึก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  skill ได้ครับ ถ้าเราใช้ iPad มันต้องกางนิ้วเยอะเกินไป มันอาจจะใหญ่สะใจแหละ แต่เหมือนแบบโดนนานนานเกินแดกน้ำท่อมมาเลยไงคะเหี้ยอะไรเงี้ยรำคาญ กูพูดเหี้ยอะไรวะเนี่ยเหี้ยหัวร้อนแล้วชอบพูดคำหยาบว่ะ สวัสดีทุกคนด้วยนะครับเข้ามาแล้วอย่าลืมกดหัวใจคลิปด้วยนะครับมาเล่นด้วยกันได้นะครับเล่นแล้วก็อย่ากวนตีนนะครับผมเล่นดีๆนะครับไม่ได้บังคับให้เล่นนะครับไม่มีแบบ ไม่ได้บังคับให้เล่นจริงๆไม่พร้อมก็ไม่ต้องเล่นคือเล่นด้วยกันน่ะเล่นได้แต่ถ้าจะกวนตีนก็ไม่ต้องเล่นไม่ได้ง้อเอาคนที่ไม่กวนตีนมาเล่นถ้าจะตั้งใจกวนตีนก็ไม่ต้องเข้ามา ถ้าตั้งใจแบบจะกวนตีนแล้วเอากูไปดราม่าไม่ได้แดกกูหรอกนะกูทำเป็นประจำมาออกเกมอ่ะไอ้เหี้ยมึงกวนตีนกูก่อนสมควรเราไม่ได้กดโซโล่ถ้ากดโซโล่ผมไม่ออกแน่ครับเพราะเราบังคับใครไม่ได้แต่เนี้ยเราอยู่ในเขาเรียกว่าอะไรกด5เราฟังกันให้รู้เรื่องด้วยเล่นด้วยอ่ะเล่นได้ เข้าใจไหมอย่ากวนถ้ากวนนะแค่ไม่เล่นด้วยรำคาญเล่นไปแล้วหงุดหงิดเดี๋ยวสมัครซับเป็นเรื่องต่อหนู rank คอนเองหนู rank คอนเองพี่ก็ rank คอนค่ะหนูเห็นพี่เล่น Supreme หรอคะพี่ rank คอนเหมือนกันค่ะอย่าใช้คำว่าเองสำหรับ rank คอนเก่งแล้วค่ะเก่งกว่านี้ก็ Supreme ถ้าหนูบอกว่าหนู rank แบบ Diamond เองอะไรอย่างเงี้ยโอเค Diamond ก็เล่นได้ แต่คอนไม่เรียกเองคอนก็โอเคแล้วค่ะเกมนี้ก็มี commander นะไม่ได้กากหรอกค่ะหนูเล่นเองปะล่ะถ้าหนูเล่นเองหนูเล่นได้สบายอยู่แล้ว rank ที่พี่เล่นน่ะถ้าหนูไปปั๊ม rank มาหนูจะเล่นไม่ได้ เข้าใจไหมคะ <laughs> อย่าใช้คำว่าเองมันก็โอเคแล้วครับมันเป็น rank แบบ rank ที่แบบว่า ก็มีฝีมือแล้วครับ เข้าใจไหมคะ
Defeated. Enemy has been defeated.
ไปต่อครับ
Your team has destroyed a tower.
โอเค ซิลควรมี Frost Guard ปะวะ อย่าเล่นเก่งเกินนะกูไม่มีอะไรทำใครเก่งเกินกูจะออกเกมให้ด้วยอารมณ์ไม่ดีแล้ว เออเก่งพอประมาณได้ปะตอนเนี้ย ลอง Frost Guard ดิ ฟ้ามันเกิดด้วย ช่วงนี้คนเล่นไวเลตเก่งเยอะเนาะเล่นเข้ามาเล่นแล้วแบบยิงแรงกันอะ จริงนะ ลูกเพจเล่นไวเลตแบบตึงกันมากเลยเดี๋ยวนี้ขอบคุณดิสด้วยนะครับผม35ดาว ไวเลตแบบผมว่าไม่ให้คนดูเล่นไวเลตดีกว่าครับเกมหน้าห้ามเล่นไวเลตนะครับ
Super creep ถูกส่งออกไปแล้ว
มึงเล่นแล้วมึง เล่นดีอ่ะเอาจริงเวลาเล่นไวเลตอ่ะกูเห็นหลายคนละ ไม่ค่อยโง่อ่ะ เล่นเทวนาถครับเล่นเทวนาถไปเลยมีลุ้นกว่า นะ โกงนะเทวนาถเก่งนะครับ มาเอามังกรไม่มีอะไรทำแล้วไวเลตห้ามเล่นนะครับเกมหน้าไม่ให้เล่นนะ หมายถึงว่า พักก่อน มันแย่งซีนผมเกินไปผมไม่มีอะไรทำเนี่ยผมยิงไปหมดแล้วอะ พอเกมมันง่ายเดี๋ยวกูก็ให้พวกมึงเลิกเล่นคิกซี่กันเองแล้วก็แบบว่าโอเคผมอยากตึงเล่นมวยเลยครับ ไม่ต้องเสลอหยิบมาก่อน ไอเด็ก ไม่อยากจะพูดคำหยาบเลยอุตส่าห์ตั้งชื่อ stream ว่าจะไม่ร้อน
Kill. Ultimate.
อยู่นี่มี กูเห็นมึงนะฮะมึงอยู่แถวนี้ไอ้สัตว์เข้ามาดิ
Your team has destroyed a tower.
โอเคสวัสดีทุกท่านด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Chicken V นะครับผม
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
ซาต้า
Your tower has been destroyed.
โอเคเขาเกิดหมดแล้วเบลดักเบลดักเบลดักไม่มีอะไรทำเบลดักกันดีกว่าพวกเราไปเร็วเบลดักเลย เฮ้ยเรามีซิปด้วยนี่หว่ากูลืมไปเลยเนี่ยเอาจริง เฮ้ยแวนเห็นนะเห็นนะเห็นนะเห็นแวนนะเห็นแวนนะโอ้แวนเอาเลยเอาเลยเลย เอาเลยเอาเลยเอาเลย พอไปเลยพอแล้วมึงเก่งแล้วพออย่ายิงเหลือไว้กูเหลือไว้กูดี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 ไปไหนแล้ววะโอ้โหแม่งวิ่งกลับแล้ววะพอแล้วพอแล้ว
เรียก Dark Slayer
ซี่ก็เก่งอ่ะแรงอีกแล้ว โอ้ ไม่เหลืออะไรกูทำอีกแล้วไปเดินเล่นกันเดินเล่นกันก่อนครับ พิกซี่ไปตายก่อนรอบนึงไป เดินตรงไป ไปตายก่อนให้เกมมันตึงหน่อยปะ ขอบคุณนะครับคุณตั้ม1 ปี 4 เดือนขอบคุณนัทวุฒิที่แชร์ด้วยนะครับ โอเคดีมากครับ พี่ต้องการ MVP เพื่อเป็นสิริมงคลแก่ stream พี่ตายไปเลยดีโดนลุมดีครับ
Shut down.
รอเดี๋ยวมันดึงเดี๋ยวมันดึงเยอะเยอะตรงนี้5 คน
An ally has been defeated.
กูคิดถูกป่าวะเดี๋ยวแป๊บนึง ขอบคุณนะครับคุณบอย3 ปี 3 เดือนโอ้สุดยอดเลย เยี่ยมไปเอา dark กันไปไม่มีอะไรทำเลย <laughs> กูก็ไม่ได้อยากได้เกมง่ายอย่างนี้ ยัดเอ้ยไม่ทันแล้วไม่ทันอย่าเยอะแล้ว ว้าวยัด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  ดีมาก ยาของกูสมบัติของชาติปล่อยกูปล่อยกู ปล่อยกูไอ้ใจวาร์ปใส่มันเร็วพวกเราวาร์ปใส่มันเร็ววาร์ปใส่มันเร็ววาร์ปใส่มันวาร์ปใส่มัน ไม่รอดหรอกไอ้อ้วน ดี ดีทำให้กูเหมือนเด็กกระโปรงแบบน่าสมเพชอย่างเงี้ยแหละเอาอยากคิวยังเลยขอคิวคนเดียวได้ไหมหิวคิว ดีมากมามังกรเร็วหมีพอแล้วอย่าล้ำหน้าดิล้ำหน้ามันก็ไม่เหลือคนมาเล่นหลังให้พี่ดิครับ อยากเล่นไหมเล่นดีให้เล่นเกมหน้านะอย่างนี้ถือว่าเล่นดีนะสามัคคีให้เล่นเกมหน้านะครับ เข้าใจปะชงพี่ดีๆไม่ลาดพี่ให้เล่นเกมหน้า พี่จะคัดคนตกรอบออกแค่คนเดียวนะแต่ถ้าเล่นดีทั้งทีมก็อาจจะไม่มีตกรอบก็ได้เข้าใจปะพี่ขอ30 คิวไป ว่าออกนี้แล้วตอนนี้เอาดูดเลือดเดี๋ยวได้ไม่ต้องกลับบ้าน คิกซี่เธอไม่ได้ออกตัดเลือดใช่ป่ะแต่ฝั่งตรงข้ามก็ไม่ได้มีตัวตัดเลือดหรอกแต่ว่าเธอไม่ออกตัดเลือดมันเป็น item กันโดนด่ามึงเดินตรงกลางเข้าไปตายอีกทีไป การออกตัดเลือดเป็นสิ่งที่แบบ มันเป็นสิ่งที่ดีนะแต่เกมนี้มันก็ไม่มีตัวรีเลือดหรอกแต่กูแบบมึงไม่ออก ตายไปเถอะปล่อยมันตายไปเดี๋ยวเกมไม่ตึงไป จับแบทแมนซิ เฮ้ยเฮ้ยรู้ป่ะ ดี เฮ้ยไว้เล่นเลือดเหลือน้อยอ่ะไปตายให้มันจบไปไม่ต้อง warp กลับบ้านไปเลือดเหลือน้อยแล้ว เฮ้ยอย่านะของใคร ของใครทะลุใช่ไหมแล้วมันเป็นของใคร
Ally has been defeated.
นัดกันไว้ทำไมไม่มา ฉันเป็นห่วงฉันห่วงเธออยู่นี่สิศิลปะการเล่นเกม อ้าว Ability อ้าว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  Stand my love อ้าว อ้าวไอ้เหี้ยสัตว์สแต็กแม่งหัวคุยจัดเลยว่ะเหี้ย กูก็พยายามคือผมอะเมื่อกี้คือผมแบบพยายามจะเก็บ3 stack กับไอ้อ้วนเนี่ยเพื่อไปเอาไอ้ผอมข้างหลัง แต่ stack กวนตีนกูอยู่นั่นอะไม่ขึ้นนาทีไอ้เหี้ย โอ้เสียดายว่ะโอ้สนุกมากเลยเกมเนี้ยเล่นอย่างเงี้ยแหละสนุกปัญญาอ่อนดีวันนี้น้องเตยนะครับกูยังชอบเลยพวกมึงเดี๋ยวกูให้พวกมึงเล่นอีกเกมนะพวกมึงชงกูดีมากเลย stack กวนส้นตีนจังไว้สัตว์เอ้ย เฮ้ยมึงเห็นไอ้แก่ปะไอ้แก่เออไอ้แก่หลุด โอ้เกือบโดนอีก โอเคมัน flick แล้วไปเอา dark ได้เอา dark ได้ เอา dark ได้
Defeated an enemy.
กูมันโหดกูมันแบกทีมอยู่ไอ้สัตว์อ้าวไปเอา dark ไปเอา dark ไปเอา dark เหลือตัวนึงไหมไปเอา dark ไม่ได้ไม่ได้เดี๋ยวจบไม่ได้ไปเอา dark เพื่อความชัวร์
An enemy has been defeated.
ตี dark รอเลยตี dark รอเลย ตี dark รอเลยไปเดี๋ยวกู solo queue แป๊บ ทำเชิง หายตัวได้เหมือนกันเอาเด้โคตรแบกอะครับ
Dark Slayer
หายตัวได้เหมือนกันตี dark ไป อม creep ไว้เลี้ยง creep ไว้อมแล้วกิ้งกลับไปอม creep แล้วกิ้งกลับไปเออย้าย creep เล่นไปเล่นไปเพื่อความสนุกสนานเพื่อความทรมานฝั่งตรงข้ามไป20 คิวค่อยจบ สวัสดีน้องสุธาทิพย์ด้วยนะครับน้อง ขอบคุณน้องมนทิการด้วย30ดาวนะครับให้ดาวพี่2วันติดแล้วป่ะสวัสดีนะครับสวัสดีคุณพิษด้วยใครเข้ามายังไม่กดไลค์ฝากกดไลค์ที่คลิปไปด้วยนะครับเล่นด้วยกันได้นะครับ เล่นแบบสไตล์โรคจิตอย่างนี้นะครับมาเลย สวัสดีน้องเตยด้วยนะวิ 5,000 แล้วอ่ะ ไปเดินมายัดเลยรอบเนี้ย ไอ้เหี้ย อะไรจ๊ะยัดหลังยัดหลังยัดหลัง ไอ้แก มึงไปไหนเนี่ยมึงปล่อยกูลงนี่เอา กูไม่ได้ฆ่าเลยสองตัวเนี้ยเอ้ย ยาหมดยาหมดยาหมดเหลือให้กู เอาอดเล่นนะเนี่ยมีคนอดเล่นนะเนี่ยกูดูทรงอะ เหลือใครวะ ตายหมดเลยเหลือพี่คนเดียว ไอ้เชี่ยเอ้ยมึงก็ยิงซะหมดเลยไฟสุดท้ายกูไม่ได้ยิงใครเลยโอ้ ทำดีมาตลอดอ่ะทำดีมาตลอดอ่ะทำเหี้ยทีเดียวจบเลยอดไปยกตี้เลยครับคุณไม่ได้มีสิทธิ์คิวมึงต้องเลี้ยงให้กูสเต็ปการเลี้ยงยังไม่ได้นะ อ่ะมาครับใครเล่น
คิดจะเติมเกม ROV ผมขอแนะนำ add ไลน์ไปที่แอดวิสาอย่าลืม add นะครับ เติมง่ายสะดวกปลอดภัย มีโปรโมชั่นพิเศษมากมายสำหรับสายเติม คิดจะเติม ROV คิดถึงวิสา
ร่างกายน่ะเป็นของฉันแต่ใจ ดวงนี้เป็นของเธออย่างพรังเพลอไม่อาจฝืนลืมเธอได้สักที คำว่ารักที่เธอเคยบอกเธอกลับมาพร้อมคำลวงหลอกฉันรู้ดี